อืม เออ กัดจนขาดหมดแล้วอ่ะขาด ขาด นี่ หนูกัดจนขาดหมดแล้วพอแล้ว อืม อืม ดีนะ เอา ดีนะ เออไม่กงไม่กลัวอะไรเลย อืม นี่ อืม เออ พอแล้ว เออเอาไปเอา อืม อืม พอแล้ว พอหยุดหยุด นี่ ไม่เอา อืม โอ้ยโอ้ย เออเอาขาถลอกเออเอาเออเออเอาเอา